ถ่าย Interior ต้องใช้เลนส์อะไรดี วันนี้เราไปดูกันดีกว่าครับเพื่อนๆ ไป คราวที่แล้วนะครับเพื่อนๆ ผมแนะนำเลนส์ Ultra Wide ที่เป็น Zero Distortion ให้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยลองใช้ดูสำหรับงานที่ต้องรีวิวบ้าน รีวิวคอนโดนะครับ หรือแม้กระทั่งรีวิวต่างๆภายในรถนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนถามมาว่าภาพที่ได้มันออกมาเป็นยังไง วันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูกันเพื่อนๆ โดยเฉพาะงานที่มันเป็นงาน Interior นะครับ หรืองานสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับ ถ้าเราใช้เลนส์ที่เป็น Zero Distortion แบบนี้นะครับ รับรองเลยว่ามันจะให้ภาพที่ออกมาที่สวยแล้วก็สมจริงมากๆ เพราะว่ามันไม่มีอาการบิดเบี้ยวหรือว่าโค้งต่างๆที่เกิดจากเส้นสายของตัวตึกนะครับ ซึ่งมันทำให้เกิดความสวยงามมากขึ้นนั่นเองครับ ลองไปดูดีกว่าครับเพื่อนๆ หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆว่าภาพวิดีโอที่ได้จากการใช้เลนส์ Ultra Wide ที่ไม่มี distortion เนี่ยออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมว่าหลายๆคนคงได้ไอเดียแล้วล่ะในการถ่ายภาพนะครับหรือถ่ายวิดีโอออกมาแบบนี้นะครับโดยเฉพาะคนที่กำลังหาเลนส์ไปสำหรับรีวิวคอนโดนะครับหรือว่ารีวิวรถรวมไปถึงการถ่ายภาพสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับเพื่อนๆหลายคนที่รับงานอยู่รับรองเลยว่าเลนส์ตัวนี้นะครับถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเลนส์ Ultra Wide ที่ไม่มี distortion แบบนี้นะครับสามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามานะครับที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะลองเข้ามาทดสอบกันได้นะครับกับเลนส์ Ultra Wide นะครับซึ่งมีอยู่หลายระยะมากนะครับตั้งแต่ 6 มิลนะครับ 9 มิล 12 มิล 10 มิลนะครับซึ่งไม่มี distort เลยนะครับอันนี้เราต้องมาลองของจริงว่าภาพที่ได้มันจะเป็นยังไงครับลองมาดูกันได้นะครับที่ Camera Maker ครับเพื่อนๆ